ตั้งแต่เบนมีลูกเล็กมานะคะ ต้องบอกเลยว่าผมเบนเนี่ยหลุดร่วงเยอะมาก มีใครเป็นปัญหาแบบเบนบ้างไหมคะ คือต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็นนักแสดงใช่ไหมเราก็ทำผมทำสีดัดผม คือทำอะไรที่เรียกว่าทำร้ายผมเพื่อให้ผมเนี่ยมันอ่อนแออยู่แล้ว ถ้าถามว่าตอนนี้เบนใช้อะไรอยู่ใช่ไหมคะ ใช้ไลโอค่ะ ไลโอของพี่หนุ่มกรรชัยนี่แหละค่ะ คือต้องบอกว่าเห็นพี่หนุ่มใช้แล้วก็เลยอยากใช้บ้าง พอใช้แล้วต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย ค่อยๆ หลุดร่วงน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คนที่เห็นชัดคือพี่มิกค่ะ พอเห็นว่า <laughs> ภรรยาผมร่วงน้อยลง ตัวเองก็เลยเอาไปใช้บ้าง ซึ่งตอนนี้เนี่ยใช้กันทั้งบ้านเลยนะคะสำหรับตัวเบนเองนะคะเบนใช้แล้วมันเห็นผลจริง ๆ ว่ามันหลุดร่วงน้อยลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากที่จะผมร่วงน้อยลงนะคะ แล้วก็ผมเป็นปกติแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ไลโอได้นะคะ ลองดูนะคะ
ติดต่อสั่งซื้อไลโอได้ที่ www.lyothai.com หรือ Line @lyothai หรือโทร 094-460-8953